ครับ อันนี้เป็น D-Max นะฮะ เป็น ดีแม็กคอม นะครับ ปีสักประมาณ 07 08 นะครับ ตัวนี้ตัวสูงนะครับ มาดูงานของเรานะครับ น้ำมันเครื่องจะรั่วนิดนึงนะฮะ อันนี้ฝาข้อวาล์วนะครับไม่ดีนะครับ ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วฮะ ดูงานเกียร์ของเรานะครับ งานของเรานะครับ เป็นงานเชื่อมนะครับ เป็นงานเชื่อม ของเดิมก็จะอยู่ครบทุกอย่างนะครับ คานใช้ตัวเดิมนะฮะ เจาะดูนะฮะ สนใจเข้าไปดูได้นะฮะใน TikTok นะฮะ แล้วก็ช่อง YouTube นะฮะ หรือว่า add ไลน์เข้ามาได้นะครับ มาคุยรายละเอียดก็ได้นะครับก่อนที่จะเข้ามานะครับ เบอร์ทางร้านเรานะฮะ 0894142507 แต่บอกนะครับ เราไม่ได้โม้นะฮะ เราไม่ได้โม้แน่นอนนะครับ เราใช้เวลา ใช้เกียร์นะฮะ ขึ้นลงนะครับ ไม่เกิน2 ชั่วโมงครึ่งดีกว่านะฮะ จะบอกว่า1 ชั่วโมงมันเร็วเกินไปนะครับ มันไม่ใช่ดีแม็กคอมนะครับ รถคันนี้นะฮะ ลูกค้ามาจาก นครนายกนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะฮะ ยิงด่วนมาจากศรีสะเกษนะครับ บ้านเกิดผมเองนะครับศรีสะเกษ ก็ใจเย็นนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวได้พระเล่มงามแน่ๆคันนี้ก็จะเป็น 1.9 นะครับ ปี 2024 นะฮะ ผลิตตั้งแต่ปี 2000 นะครับ ปี 2022 20 นะครับจนถึงปี 2024 ที่เขาอยากได้คันเกียร์นะฮะ แบบ ดึงนะฮะ จริงๆของมันเนี่ยจะเป็นแบบนะครับ อันนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะฮะ โอเค เดี๋ยวก็ส่งงานลูกค้าแล้วนะฮะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ